ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ เกือบปีเลย วันนี้ถือโอกาสดีมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็คือพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของฟิล์ม ก็เลยจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดฟิล์มกันนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดตอนเที่ยงคืนใช่ไหม แต่คือว่าพรุ่งนี้ มีบินไปสิงคโปร์พอดี ก็เลยคิดไว้ว่าเปลี่ยนจากเซอร์ไพรส์ที่บ้านเป็นเซอร์ไพรส์ที่สิงคโปร์แทนเลยดีกว่า วันนี้ฟิล์มก็กำลังจัดกระเป๋าเตรียมตัวจะไปเที่ยวสิงคโปร์อยู่ ชุดคือเยอะแยะมากมายหลากหลาย
สายแฟร์
Family
สาย family อ่ะคือแบบ
เตรียมรองเท้าไปกี่คู่เอ่ย ถามก่อน
5 วันก็ 5 คู่
5 วัน 5 คู่ วันละคู่ไปเลย มีธีมไหมมีธีมไหมไปรอบนี้มันมีธีมไหม
มี ธีม ชุดนักเรียนขาวชมพูฟ้าเขียวเหลืองส้ม
ทุกสี ทุกสีเลย <laughs> ขาดสีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินที go สวัสดีครับ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่สนามบินแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้เจ้าของวันเกิดก็ไปตรงนู้นแล้ว ยังไม่รู้ตัวนะ เราไม่ได้เที่ยวต่างประเทศมานานแล้วอะเรามาถ่ายคลิปกันไหม
ถ่ายสิจ๊ะ
วันนี้วันเกิดใครว่า
ไม่รู้ป้าไม่รู้หนูจะรู้เหรอ
วันเกิดตัวเองไง
อ่า
เสียดายอะไม่ได้อยู่ไทยนะ ถ้าอยู่ไทยนี่เซอร์ไพรส์จัดหนักจัดเต็มแล้วนะ
โอ้พี่โผพี่โม้ว่ะ
จริง ก็ถือว่าไปเที่ยววันเกิดเนาะ และตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินที่สิงคโปร์เรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเราจะวางแผนเซอร์ไพรส์กัน คิดว่าเนี่ยแผนที่ตั้งไว้ก็คือ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกับนนท์อ่ะจะไปซื้อเค้ก ส่วนเฟิร์นอ่ะกับเด็กๆอ่ะพาไปที่ไลออนรออะไรเงี้ย
ได้
เออเนี่ยจะไปซื้อเค้ก
เรารู้ว่าไปซื้อไหน
เออเดี๋ยวก็ว่ากัน เดี๋ยว นี่นะครับ
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร
<laughs> ไม่มีอะไร
อะไร
ตอนนี้ก็
ลูกโป่งต้องเซเว่นมั้ง
แยกออกมาได้2คน ตั้งใจไว้ว่าจะอยากได้เค้กกับลูกโป่ง แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะหาซื้อได้หรือเปล่า
ลูกโป่งตัวยากเลย
<laughs> นั่นดิ แล้วเราจะแยกกันไงมันจะเชื่อวะ เราต้องแบบแผนแท็กซี่2คันเหมือนเดิมมะ เราต้องแบบใช้แผนแบบตั้งแท็กซี่แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่แบบเมืองไลออนอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จไหม แล้วตอนนี้คนอื่นๆก็ไปรอที่ไลออนพาร์คแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาซื้อเค้กกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปที่ไลออนกันต่อ ฟิล์มโทรตามแล้วว่าทำไมถึงไปนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรีบไปกันก่อน
ตอนนี้นะคะด้านหลังเราตรงนี้เป็นมารีนาบายเดอะเบย์ใช่ปะมารีนาแซนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นสิงคโปร์ไฟเออร์ตรงนี้สวยมาก เราอ่ะจะมาเมอร์ไลออนกัน แต่ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นเมอร์ไลออนเลยทุกคน เราไปเดินหาเมอร์ไลออนกันก่อนไหม แต่แตนนี่ บรรยากาศคนเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงให้ไม่ติดคนดี
ตอนนี้เราก็ตัดเค้กเสร็จแล้ว ตอนนี้ ไลน์ถามเฟิร์นเฟิร์นบอกว่าอยู่ไหน
มันอยู่ข้างหน้า
โอเค
จุดเลยเหรอ
เสร็จเลย
ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว อ่ะ
อยู่ไกลด้วยนะประเด็นอะ
เออ เดินกัน
อยู่ไกลด้วยนะ
มันเห็นไหมวะ มันอยู่ไหนวะ
อยู่นู่นอะ
เออเทียนดับ จุดก่อนขอจุดก่อน
อะไร อ่ะ
อะไร
เดินมาถึงเทียนดับ
เออ แป๊บนึงขอจุดใหม่
แล้วทำไมมากเสร็จแล้วเหรอ
คืออะไรอ่ะ
เขินอ่ะ คนเยอะแยะ ไอ้บ้า จะขอแต่งงานตรงนี้เลยเหรอ
แต่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เป่าเลยได้ไหม ก่อนที่เทียนจะดับ
Happy birthday รู้อยู่แล้วปะว่าจะมีเซอร์ไพรส์รู้อยู่แล้วล่ะไปแบบว่านานมาก หายกันไปนานมาก
ไม่รู้เลย ดูแต่งตัวดิ ไม่รู้ว่าจะมี
รู้อยู่แล้วล่ะ ไม่ค่อยเนียนอ่ะทริปเนี้ยบอกเลย รู้อยู่แล้ว
แต่งตัวพร้อมสุดๆอ้าว